สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใดกำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ มาชมมาเช็คมาส่องคันนี้ดูนะครับ Honda Civic ตาโตนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เครื่อง พันห้าร้อย ออโต้นะครับ ดิสเบรก สี่ล้อระบบไฟฟ้า ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจไปดูรถทดลองขับได้นะครับ อยู่ที่ถนนบรมราชชนนี เก้าสิบห้า นะครับ คันนี้สภาพสวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ คันนี้เป็นรถช่างนะครับ ช่างขายเขามีอู่นะครับ ก็ลองชมดูนะครับ ไปเช็คไปชมทดลองขับนะครับ รถช่างนะครับ สบายใจไว้ใจได้แน่นอน ไปดูรถทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็อะไหล่เยอะครับ ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ในตาโตขับนะครับ ก็ตัวนี้น่าใช้ครับ ภายในก็ยังสวยสมบูรณ์น่าใช้นะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงาน ลองชมลองเช็คดูนะครับ ตัวนี้เครื่อง พันห้าร้อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้ครับ ราคาเปิดมา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สมาชิกเจรจาต่อรองขอส่วนลดดูก็น่าจะได้ราคาดีๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบตาโตนะครับ ลองชมดูนะครับ ภายในก็เป็นออโต้เครื่อง พันห้าร้อย กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลยครับ หาไว้ใช้งาน ถ้ามีเวลาโทรเจรจาสอบถามได้เลยนะครับ ไปเช็คไปส่องไปตรวจสอบสภาพนะครับ รถของช่างเปิดอู่นะครับ รับรองแจ่มแน่นอนนะครับ มีปัญหาก็เช็คได้เลยครับ อ๋อฝากก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ภาษีไม่ขาด หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อนะครับ งามๆแบบเนี้ยประมาณนี้นะครับ ราคาถือว่าน่าสนใจมากๆ สำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ ถ้าชอบตัว Civic และตาโตตัวนี้ก็อะไหล่เยอะครับ ลองเข้าไปหาข้อมูลได้เลย ยังมีคนเล่นมีคนนิยมใช้อยู่นะครับ รุ่นนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใช่ถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube ก็ได้นะครับ เผื่อเขาขายได้เขาก็ลดให้นะครับเพราะอาจจะให้ค่าขนมผมด้วยนี่นะครับ ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เขาฝากมาลงครับ ถือว่ารถสวยสภาพดีนะครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ